สวัสดีอีกรอบครับ ผมโดนลิขสิทธิ์เพลงตัวเองครับเมื่อกี้ I'm gone because I got a copyright strike from my own song, even if it's a demo. พี่หวายสวัสดีครับ I can't sing today. <laughs> ผมเพิ่งโดนลิขสิทธิ์เพลงตัวเองเมื่อกี้ครับพี่ <laughs> สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะครับ เมื่อกี้ผมเปิด demo เพลง แชมเปญไปแล้วผมก็โดนลิขสิทธิ์เพลงตัวเองนะฮะ ถึงแม้ว่ามันเป็น demo ก็ตามนะครับผม โอเคครับผมก็จะไม่เปิดทั้งเพลงนะครับทางนี้ผมจะเปิดเป็นท่อนๆไปนะฮะ เมื่อกี้ถึงไหนนะครับ เมื่อกี้ผมบอกว่าท่อนฮุกผมไม่ได้แปะเสียงร้องไว้เพราะว่ามันร้องเหมือนกันใช่ไหมครับ เพราะว่าตอนวันอัดหลอกอะร้องเหมือนกันแต่ว่าพอวันอัดจริงอะด้วยแบบด้วยไมค์ด้วยอะไรเงี้ยมันต้องอัดไม่เหมือนกัน เลยคนละ feel กันนะครับผม ต่อครับเราอย่ารอช้าครับ ท่อนต่อไปคือท่อนแจ็คกี้ครับ
When you in the sky, make me up.
ผมจะโดนลิขสิทธิ์อีกแล้วเนี่ย
When you in the sky, make me up high. Don't tell me to wake up, wake up. All the haters, all the hair is you. Better know I'm the one. Bad bitch over here, so what you
เปิดแค่นี้วะครับเดี๋ยวผมโดนอีก ก็ ท่อนเมื่อกี้ที่จริงแจ็คกี้มี dub อยู่หลายลายแต่ผมจะไม่บอกว่ามี dub อะไรบ้างนะครับผม มีประสานแล้วก็มี dub ตอนแรกก็หาวิธีการร้องกันว่าร้องยังไงนะฮะ สุดท้ายเป็นแบบนี้นะครับผม แล้วก็ต่อไปคือท่อน
Over here, so what you gonna bad bitch over here, so what you gonna do when I come for you? There's bad bitch over here, there's nothing you can do when they freak on you. Bad bitch over here, bad bitch over there, bad bitch coming through. So what you wanna do when I come for you? You lazy motherfuckers makes me always make it cheesy. All pretty bad bitch can start off. Yeah, I'm black, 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 but you walk off. Keep giving more glass to just fill it. A bad move, no, I'm just balling. Ain't looking, ain't no stopping. Everybody know we making champagne poppin'.
หมดแล้วครับ นอกนั้นก็เป็นดนตรีครับ เพราะผมไม่ได้แปะเสียงไว้นะครับผม อันนี้เป็นเวอร์ชันpre-record ที่ทุกคนได้ดูกันใน YouTube นะครับผม So that was the pre-recorded version that we filmed it and post in YouTube. ก็หลังจากที่เราอัดมาผมก็ทำให้ทุกคนฟังนะครับ ว่าแบบ เบาไปให้ทุกคนฟังว่าเป็นอย่างนี้ export ไปแล้วก็ ให้สองคนฟังว่าตัวเองร้อง feel นี้ชอบไหมครับผมว่าวันนั้นเราเป็นวันที่เรา หากันค่อนข้างเจอพอสมควรเลยครับว่า feel อยากได้เพราะว่าทุกคนได้ยินก็ น่าจะ feeling น่าจะประมาณ 80% แบบคล้ายๆใน master ที่ทุกคนได้ยินไปนะครับ มันน่าจะคล้ายแหละ เพราะว่ามันโดนลิขสิทธิ์ไปก็น่า จะคล้ายครับผม <laughs> ผมว่านั่นคือทั้งหมดที่เราอัดไปนะผมไม่กล้าเปิดต่อเลยเนี่ย ตอนแรกว่าจะอธิบายแต่ละท่อนอะไรดีไม่เปิดแล้วกัน ไว้เผื่อมี รายการหรือว่ามีไลฟ์ที่ไหนเผื่อ เอาไป เปิดได้นะครับผม แต่ว่าในไลฟ์ในนี้ก็ไม่เอาแล้วกัน ฝากด้วยนะครับ ฝากเพลง Champagne Popping ด้วยนะครับ เป็นเพลงแรกที่ เราทำ feel นี้นะครับ ถ้าเกิดสังเกตมา หมดแล้วครับ วันนี้มีอะไรนะครับ ทุกคนแยกย้ายกลับบ้านได้ครับ ผมมาไลฟ์แค่นี้แหละครับผม คราวนี้นะครับราตรีสวัสดิ์นะครับ ทุกคนไว้เจอกันนะครับผมไปกินข้าวแล้วครับ Take care นะครับ อ๋อ ก่อนไป ทาง Ballistic Boys นะครับผมกับ Trinity มีเพลง collab ด้วยกันนะครับ เป็น first international collab นะครับ ชื่อเพลงว่า Drop Dead นะครับผม เพิ่งเราได้โชว์ไป ใน Big Mountain นะครับผม แล้วก็ ฝากเพลงของน้องๆ Psychic Fever นะครับ กับ BY นะครับ ชื่อเพลงว่า To the Top นะครับผม ฝากด้วยนะครับ ก็หวังว่าเราจะได้เจอกัน อีกเร็วๆนี้นะฮะ Peace บ๊ายบายครับ Take care ครับผม